อ่ะสวัสดีครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมอยู่กับผมนะครับแก็งรถไถค่ายสีส้มนะครับ มาเดี๋ยววันนี้ผมก็จะพาทุกคนนะครับมาอัปเดตงานล้อเหล็กที่อู่กันหน่อยนะครับผม อ่ะว่าตอนนี้คิวนี่เยอะไหมนะครับผมเดี๋ยว ผมจะอ่ะมาตอบให้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็มีพี่ๆหลายท่านถามมาเนาะ ก็ถามว่าคิวล้อเหล็กช่วงนี้เป็นยังไงมั่งครับผมถ้าสั่งตอนนี้คิวยาวไหมเดี๋ยวผมจะมาตอบให้นะครับผม ก็ผมจะบอกไว้อย่างนี้นะครับผมก็อาจจะล่าช้าหน่อยนะครับที่ผมนัดนะครับเนื่องจากว่าผมก็ขึ้นวงคนเดียวทำอะไรคนเดียวเนาะเวลาเชื่อมไว้ให้ลูกน้องเชื่อมนะครับให้ช่างบิวเชื่อมนะครับ เวลาดัดวงดัดอะไรเนี่ยผมอ่าจะดัดคนเดียวนะครับขึ้นคนเดียวนะครับผมก็เลยจะช้าหน่อยนะครับผม มาเดี๋ยวพามาอัปเดตงานล้อเหล็กที่อู่ครับผม ไป ก็มาครับสำหรับคู่นี้นะครับคู่นี้ก็เดี๋ยวพี่เขาจะมาเอาพรุ่งนี้นะครับผม นี่ คู่นี้ก็จะเป็นสเปคนะครับล้อจอบสามสองนะครับ ใบหกนะครับแต่พี่เขาอยากได้แบบ ไปใบสองนิ้วสองนิ้วครึ่งนะครับนี่ครับ ไปใบสองนิ้วครึ่งนะครับ คู่นี้นะครับราคาก็หกพัน หกพันสองนะครับสำหรับล้อจอบนะครับผม อันนี้พี่เขาก็อยากได้สองสีครับจัดให้ครับ <laughs> น้ำเงินแดงนะครับ นี่ ล้อจอบวงสามสองนะครับตัวนี้ก็ สิบห้าใบนะครับสิบห้าใบตั้งสิบสามครึ่ง ตั้งสิบสามครึ่งนะครับ ก็พี่เขาบอกว่าอ่าไปย่ำนาด้วยกึ่งแข็งด้วยนะครับสำหรับล้อคู่นี้นะครับ เห็นพี่เขาบอกผมอย่างนี้นะ ผมก็โอ้ ผมก็เลยจัดให้ครับสเต็ปนี้เลยนะครับ ส่วนคู่นี้ก็เป็นของพี่เอนะครับผมก็ที่อู่อ่ะผมจะขึ้นให้อ่าสองคนนะครับมันก็ราช้าหน่อยมีของพี่เอก็ของผมนะครับสองเจ้านะครับ ส่วนคู่นี้ก็เชื่อมเสร็จแล้วนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นวงสามสิบใบห้า น่าจะกว้าง จำไม่ได้ถ้าขึ้นเอง หลายคู่จัด โอ้โหตลับเมตรเนี่ยคู่นี้น่าจะกว้างเก้า ไม่แปดกับเก้าครับคู่นี้ครับ ช่วงนี้ก็ที่เจอก็ส่วนมากก็จะเล่นล้อใหญ่เยอะแล้วนะนะครับล้อกว้างนะครับ ส่วนนั้นล้อเดฟนะครับล้อส่งส่วนอีกหนึ่งคู่นะครับผมกำลังจะไปแพ็คส่งให้นะครับอยู่อยุธยานะครับเป็นสเต็ปล้อเดฟนะครับ พอดีเสร็จแล้วนะครับใบห้านะครับตัวนี้ก็รอไล่เชื่อม ส่วนตรงนี้ก็กำลัง กำลังจะไล่เชื่อมครับพี่น้องนี่ นะครับส่วนตรงนี้ก็รอขึ้นนะครับก็จะมีของพี่ อ่าเจ้าเดียวสามคู่นะครับสเต็ปล้อเดฟยืดสามนะครับวงสามสิบนะครับตอนนี้ก็พรุ่งนี้น่าจะได้ขึ้นครับพอดีว่าใบหมดกำลังสั่งตัดใบนะครับก็แล้วก็ ตัวค้ำนะครับตัวค้ำใบหมดนะครับ ก็จะเร่งขึ้นให้เต็มที่ครับผม นี่ ก็จะมีวงสามสิบวงยี่สิบแปดวงอ่าวงยี่สิบแปดกว้างเก้าก็กว้างแปดนะครับมีหลายสเต็ปนะครับที่เขาสั่งมาตอนนี้นะครับมีทุกรูปแบบนะครับ <laughs> ตอนนี้ก็ใกล้เวลาแล้วเลิกงานนะครับ ก็เร่งให้เต็มที่นะครับผม อ่ะเดี๋ยวพาไปดูล้อหลังรถนะครับของพี่อันนี้เขาจ่ายตังค์มาแล้วแหละ เป็น ล้อเดฟวงสามสิบใบหกกว้างห้านะครับเอ้ยใบห้านะครับสำหรับคู่นี้พร้อมกันฟางครับ น่าจะอยุธยานะครับใบเว้านะครับ เว้านี่ช่วยได้เยอะนะครับการเลี้ยวนะครับ การเว้าใบนะครับช่วยได้เยอะมากนะครับ หรือว่าอยากได้แบบไหนก็สามารถโทรมาสอบถามได้นะครับเรื่องราคานะครับผมแต่ราคาแต่สเปคอะอ่า ราคาที่ผมทำอะมันไม่ได้ตายตัวนะครับ มันราคาแต่ละคู่ไม่เท่ากันนะครับราคาล้อกว้างหรือว่าล้อแคบนะครับราคาจะไม่เท่ากันนะครับเราไม่ได้แบบ ยืนพื้น หกพันห้าร้อย ตลอดนะครับ อ่า ถ้าอยากรู้ราคานะครับถ้าเป็นล้อเดฟนะครับตั้งแต่อ่ากว้างห้า ไม่เกินกว้างหกราคาเริ่มต้น หกพันห้าร้อย นะครับผม ถ้าเป็นอ่ากว้างเจ็ดกว้างแปดกว้างเก้ากว้างสิบนะครับก็ราคา เจ็ดพัน นะครับผมที่ผมขายตอนนี้นะครับผม ไม่ว่าจะเป็นวงอะไรนะครับวงยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบนะครับ ก็ราคานี้นะครับผมอาจจะเป็นวงสามสองอีกหนึ่งราคานะครับราคาก็ไม่ตายตัวเนาะนะครับ ก็ถ้าสนใจก็สามารถกินกลางโทรมาได้นะครับหรือว่าแชทมาหาผมได้นะครับผม โอเคครับ เขาควายก็รอส่งนะครับ คู่นี้ก็ จะส่งไปเชียงรายครับกำลังจะไล่เชื่อมนะครับ ก็จะช้าหน่อยครับพี่น้อง ผมทำคนเดียวครับ <laughs> อ่ะโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ